สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าหลอนสยอง คืนเซ่นสังเวย ตอนที่สอง เตือนมันแล้ว ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ สามวันก่อนพิธี ชายแปลกหน้าเดินเข้าหมู่บ้าน เขาชื่อกล้า ชายวัยกลางคน หน้าตานิ่งเฉย ไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหนหรือมาทำไม เขาเลือกอยู่บ้านร้างท้ายหมู่บ้านที่ไม่มีใครกล้าอยู่มานานกว่าสิบปี หลังเก่านั้นเคยเกิดเรื่องสยอง ไม่มีใครกล้าเล่าเต็มปาก แต่ไม่มีใครลืม ชาวบ้านต่างลือกันว่า ไอ้คนใหม่ที่มาอยู่ในหมู่บ้าน ถ้ามันไม่ทำการเซ่นไหว้ตามประเพณีที่พวกเขาทำกันมานาน ไอ้หนุ่มนั่นไม่น่าจะรอดในคืนนี้ วันแรกเขาไม่พูดกับใคร วันที่สองเขายังไม่มีของเซ่น วันที่สามผู้ใหญ่บ้านเดินมาบอกเขาด้วยตัวเอง แต่ไอ้กล้าเพียงแค่พูดว่า ผี ถ้ามันกล้าจะมา ก็ให้มันมา แล้วปิดประตู คืนนั้นทุกบ้านปิดไฟไว้ กลัวแม้แต่จะขยับม่านดู แต่บ้านของกล้าไม่มีม่าน ไม่มีไฟ ไม่มีแม้แต่เทียนจุด เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังลั่นหมู่บ้าน ภาพเงาดำพุ่งทะลุป่าเข้ามา เสียงหมาผีหอนดังต่อเนื่องจนฟ้าสั่นสะเทือน นั่นแปลว่า เริ่มฤดูกาลเซ่นไหว้ผีปอบของทุกปี แต่คราวนี้ไม่ธรรมดาเหมือนทุกครั้ง โปรดติดตามตอนต่อไป ตอนที่ สาม หมาผีจู่โจม ถ้าฟังคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ทิ้งคอมเมนต์ หรืออยากดูเรื่องยาว เราก็มีให้ดู กดเข้าไปที่ช่องเลยครับ มีเรื่องสนุก หลอนๆ รอคุณอยู่ กดเลยครับ กดเลย เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ขอบคุณครับ